สวัสดีครับ My Life is Journey วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ เป็นที่เคารพบูชาของประชาชนทั่วไป แล้วก็ประชาชนในจังหวัดใกล้เคียงเป็นจำนวนมากนะครับ ประวัติของศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยเดิมท่านชื่อนายจางนิสัยสัตว์ บ้านเกิดที่จังหวัดนครนายก ได้รับราชการเป็นปลัดกองทัพไทย แล้วก็ได้ผ่านศึกสงครามมาอย่างโชกโชน และด้วยบุคลิกลักษณะที่เป็นคนอบอ้อมอารี ทุกครั้งที่เสร็จจากศึกสงครามนะครับ ท่านก็จะขี่ม้าไปเยี่ยมเยียนสหายเก่าเสมอ ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อท่านทราบว่าลูกน้องเก่าของท่านตั้งตัวไปเป็นโจรบนเขาใหญ่ และเห็นลูกน้องถางป่าบนเขาใหญ่จนเตียนโล่ง ก็เสียใจมาก ท่านจึงขอร้องให้ลูกน้องเลิกและรีบอพยพไปอยู่ข้างล่าง แต่ก็มีโจรกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ยอมเชื่อท่านเมื่อท่านไปขอร้อง ทำให้ท่านและหัวหน้าโจร5กลุ่มไม่สบายใจจึงนัดพบกันณป่าหญ้าคอใกล้หนองขิง แต่ก็ตกลงกันไม่ได้นะครับจึงเกิดการต่อสู้ขึ้น ปรากฏว่าหัวหน้าโจรกลุ่มนั้นถูกยิงเสียชีวิต ในยุคนั้นท่านเป็นบุคคลที่มีชาวบ้านให้ความเคารพยำเกรงเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นท่านยังมีความมีน้ำใจในการอบอ้อมอารี รักญาติพี่น้องให้ความช่วยเหลือต่อชาวบ้านในทุกๆด้าน ท่านได้จบชีวิตลงด้วยไข้ป่านะครับ เมื่อวัย 75 ปี เมื่อท่านสิ้นแล้วนะครับ ชาวบ้านก็ต่างพร้อมใจกันนะครับ ตั้งศาลเพียงตาไว้ที่ต้นกระบอกใหญ่บริเวณวัดหนองเคี่ยม จังหวัดนครนายก เรียกศาลนั้นว่าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ต่อมานะครับในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ได้มีการย้ายศาลจากที่เดิมนะครับบริเวณวัดหนองเคี่ยมนะครับ มาสู่บริเวณกิโลเมตรที่ 23 บริเวณถนนธนรัตน์ในปัจจุบันนะครับ และก็ถือกันว่าทุกวัน 26 มกราคมของทุกปีนะครับ จะเป็นพิธีบวงสรวงประจำปีของเจ้าพ่อเขาใหญ่